อ่ะดึงเองค่ะ
เก่งเก่งงูมาหาเอง
เดี๋ยวนิชาเดี๋ยวแม่ดึงให้รอสักครู่ค่ะ
เออ มีวิธีอยู่เขา ณิชาเนญ่า Family ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ค่ะ เลิกเรียนแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนคะ
โลตัสค่ะ
ในโลตัสอีกแล้วนะคะ วันนี้ เด็กๆจะมาทำอะไรคะ
ตู้
หยอดตู้อะไรคะ
ไข่ เดือดตู้กระชับปอง
ตู้กาชาปองอ่ะถูกต้องนะคะ นี่นะคะ ตู้กาชาปอง
แต่ปอหนู
มีอะไรบ้าง ตู้กาชาปองมีอะไรบ้าง ไม่อยากได้นี้ ค่ะดูไว้ก่อน อยากได้เกมนะคะ
ก็เก่งเหมือนกัน
เอาเกมเหมือนกัน นี่ฝั่งนี้ก็มีแต่พอฝั่งนี้แม่ไม่ให้หยอดแล้วนะคะ
ใช่มันแพง
เพราะว่าฝั่งนี้เราหยอดกันไปแล้ว แล้วก็เราเพิ่งไปเล่นกันมา หมดเงินไปตั้งหลายบาท
เสียเงินไปห้า
อ่ะไปแลกไปแลกเหรียญไปหยอด
แบบตู้พอ
ใส่ทีละใบใส่ทีละใบค่ะ เห็นไหมเขาบอกว่าสอดทีละใบ แล้วก็แบ่งกันที่คนละหกเหรียญหรือเปล่า ออกแล้วลูก อ๋อ
เดี๋ยวขอเปิดเลยได้ไหม
ได้อะไรได้อะไร
โดนัทมา
ได้โดนัท ไหนขอดูสิคะ อ๋อ ได้โดนัท เฮ้ยก็คุ้มอยู่นะเหรียญหนึ่งได้อันนี้
นี่ต่อไปหนูจะเอา
เป็นพวงกุญแจ ถ้าใช้อย่างละเหรียญอาจจะคุ้ม แต่ต้องดูว่าเราชอบด้วยหรือเปล่าค่ะ ได้ไหม อ่า ได้มาแล้วนะคะ ไม่รู้อะไรเดี๋ยวต้องไปเปิดดู
สูงเลยค่ะ
อ่า เป็นกล่องสุ่มนะคะ เอเราก็ได้กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆเปิดดูนะคะ ว่าข้างในเป็นอะไร
นั่งโต๊ะ ป้า
อ่า นิชา เปิดก่อน นิชาเปิดก่อน พี่เนย่าก็เปิดได้เลยค่ะลูก เรามาดูข้างในกันนะคะ ว่าเขาจะมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
น้องหมา น้องหลุด
น่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ ต่อไปตัวที่สอง
อืมของพี่เนย่าต้องประกอบ อ่ะ ใช่ ตัวที่สองคืออะไรข้างใน เหมือนกล่องเซอร์ไพรส์เลยอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะพี่เนย่า มันคืออะไรไม่รู้อ่ะเขาเรียกตัวอะไรคะ
แกะไม่ออก
พี่เนย่าลองหมุนให้น้องสิลูก น้องหมุนไม่ออก อะ
สลาย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เป็นตัวอะไรคะ
อุ้ย อุ้ย เอ้ยน่ารัก
อุ้ยของพี่เนย่าก็น่ารักของนิชาก็เป็นสแตมป์เออะไรนะ
โอ้ โอ้
อ๋อเหมือนกัน
มันคือเฮ้ย นี่ไง
ไหนไหนพี่เนย่า
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
โอ้ยน่ารักจัง
แม่
ค่ะ เป็นรูปอะไรคะ
เป็นลูกองุ่น
อ๋อองุ่นนะคะอุ้ยน่ารักเชียร์ อุ้ยน่ารักอย่าดึงแรงนะเดี๋ยวมันหลุดนะหูมันอ่ะ น่ารักทั้งสองอย่างเลยค่ะ อุ้ยสวยด้วย
ขอบีบมันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอขอบีบหน่อยว่ามันนิ่มไหม
อ่ะไหนมาดูซิว่าได้อะไรกันมาสรุปก่อน นี่นะคะก็จะมีตัวนี้มีตัวนี้เอามาตั้งโชว์ก่อน
ก่อนนะคะ นี่
นี่ เอาตีลังกาละ ไหนหมดหรือยังเอ่ย
หมดแล้ว
หมดแล้วนะคะ นี่เลย
เออ เสื้อผ้าหลุดแล้ว เออ
ใส่เสื้อให้มันก่อนที่ลูกมันเบามันก็ตั้งไม่ได้ไงคะ
มันเมามัน
มันเบาเบา
เมามันเมาอะไรอ่ะ
เบาค่ะ
อร่อยมากกินแล้วเยี่ยม
อร่อยมาก โอ้ยน่ารักจังเลย อุ้ยนี่ก็น่ารักจังเลย
แม่ดูสิคะจะเก๋ตัวเอง
เนี่ย
จะเก๋ตัวเองแล้ว
โอ้ยอ่าเดี๋ยวให้เด็กๆเล่นกันไปก่อนนะคะมาฝากคลิปหน่อยค่ะ
นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องณิชาเนญ่า Family
โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนนะคะ บ๊ายบาย